สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ EP นี้นะครับผมจะมารีวิวน้ำหอมนะครับของ Issey Miyake ครับ รุ่น Fusion d'Issey นะครับ ตัวนี้นะเป็นน้ำหอมของคุณผู้ชายเนาะแล้วก็เป็นน้ำหอมในระดับ EDT นะครับ ตัวนี้นะครับเปิดตัวเมื่อปี 2020 นี่เองนะครับ Perfumer ก็คือคุณนาซารีลอสัน ส่วนใน Top Note นะครับก็จะมี Coconut Milk นะครับ มี Fig Nectar นะ ก็คือเป็นเหมือน น้ำหวาน ของมะเดื่อประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเลมอนครับ ส่วนใน Middle Note นะครับก็จะมี Sandalwood มี Rosemary มี Geranium แล้วก็มี Cardamom ก็คือกระวานนะ ส่วนใน Base Note ก็จะมี Ambroxan นะครับ ก็คือเป็นโน้ตสังเคราะห์เนาะ แล้วก็มี Woody Note แล้วก็ Patchouli นะ คือแบรนด์นี้นะครับ Issey Miyake เนี่ยก็คือตามชื่อเลยเนาะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เป็น แบรนด์ญี่ปุ่นที่เป็น designer brand ที่ทุกคนน่าจะแบบรู้จักด้วยนะครับ ปกติเราจะรู้จักแต่แบบ อะไรล่ะ แบรนด์แบบพวกฝรั่งเศสทางยุโรปทางนั้นเนาะ กลิ่นเปิดเนี่ยเป็นกลิ่นที่ เป็นกลิ่นแบบ ไม่เปรี้ยวอะครับ คือ ในนี้มันมีเลมอนแต่เลมอนคือทำงานเบามากเลยนะ คือแทบไม่ได้กลิ่นเลยนะครับ เป็นกลิ่นของมะพร้าวแล้วกัน เป็น มะพร้าวที่แบบ เป็นมะพร้าวจริงๆอะครับ ที่เป็น มะพร้าวที่เราคั้นเอาน้ำมันคือเอากะทิอะเนาะ ประมาณนี้นะครับ เป็นกะทิที่กะทิสดด้วยนะ กะทิที่ยังไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งนะครับผมให้เป็น ขนมหรือกะทิข้นๆมันๆอะไรขนาดนั้นนะครับ คือเหมือนเอา มะพร้าวมาลูกนึงอะนะ เป็นมะพร้าวที่มะพร้าวกะทินะครับ ไม่ใช่มะพร้าวน้ำหอมนะ เอามาผ่าครึ่งใช่ไหม แล้วก็ มันจะมีเปลือกมีกะลาอยู่ใช่ไหม คือเป็นมะพร้าวแบบนั้นนะครับ แล้วก็ได้กลิ่นของ ความหวานนะ คือน่าจะมาจากไอตัว fig nectar นะ เพราะว่ามะเดื่อเนี่ยปกติเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่ มีรสหวานนะ แล้วด้วยความที่มันเป็น fig nectar เนี่ยมันน่าจะหวานฉ่ำขึ้นมานะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้แบบถึงกับแบบฉ่ำอะไรมากนะ แล้วผมก็ได้กลิ่นมีความเป็นกลิ่น green green มีความเป็น herbal เผ็ดๆนะครับ คือเป็นกลิ่นของกระวานแล้วกันนะครับ ที่แซงขึ้นมาเนาะ คือตัวนี้เป็นกลิ่นที่สะอาดนะครับผมแล้วก็คือถ้าดูจากขวดนะครับเนาะเป็นขวดแบบ ออกสีน้ำเงินสีของน้ำสีของทะเลอะไรประมาณนี้ใช่ไหม แต่คือกลิ่นไม่ได้มีความแบบดู fresh ดูเป็นกลิ่นแบบน้ำหอมสปอร์ตอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่าไอ้ตัว เลมอนเนี่ยที่มันให้ความ citrus เนี่ยมันทำงานแบบเบามากเลยจางมากอะไรประมาณนี้ครับ ไม่ผมแทบจะไม่ได้กลิ่นของความเปรี้ยวของความสดชื่นเลยอะนะแต่เป็นกลิ่นที่สะอาดและการสะอาดแต่ไม่ได้ถึงกับสดชื่นนะครับ คือกลิ่นเนี่ยมีความ masculine อยู่นะแต่เป็นผู้ชายที่แบบ ผู้ชายที่ดู ผู้ชายเรียบร้อยละกันเป็นผู้ชายที่ ดูสุภาพนะครับกลิ่นคือเป็นกลิ่นที่มานิ่งๆนะไม่ได้แบบดู masculine ดูแมนอะไรขนาดนั้น ซึ่งกลิ่นเนี้ยผู้หญิงที่มีบุคลิกดูห้าวๆดูแมนๆหน่อยผมว่าก็ใช้ได้นะครับ แล้วถ้า เป็นน้ำหอมใส่ไปสปอร์ตเนี่ย ก็ใส่พอได้นะแต่มันอาจจะได้ไม่ มันจะแบบเหมือนยังไงล่ะมันไม่สดชื่นเท่ากับน้ำหอมที่มีกลิ่น citrus หรือกลิ่นสดชื่นกลิ่น aquatic ชัดๆนะครับ กลิ่นเนี่ยเป็นมวลเบาๆนะครับผมเป็นมวลที่ไม่ได้แน่นแล้วก็ไม่ได้หนัก ครับผมแล้วก็พอ dry down ไปเนี่ยก็คือก็ยังมีกลิ่นของมะพร้าวอยู่นะครับ บวกกับกลิ่นไม้จางๆเนาะคือนึกถึง มะพร้าวที่ มีกะลา มีกาบมะพร้าวด้วยอย่างที่บอกอะครับผมเป็นมะพร้าวในลักษณะนั้นนะครับ ใส่ในวันสบายแล้วก็ใส่แบบ ไปเที่ยวก็ได้ใส่ทำงานก็ได้นะตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่กลางวันก็เหมาะเลยนะเพราะว่าถ้ามันอยู่ในอากาศร้อนเนี่ยมันน่าจะให้ความ ประสิทธิภาพค่อนข้างดีนะครับตัวนี้ แต่เนี่ยด้วยความที่มันเป็น EDT อะเนาะมันก็อาจจะอยู่ได้สักประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือบนผิวผมนะที่ผมลองนะครับ หอมนะครับหอม ยังไงล่ะคือใครที่อยากได้น้ำหอมของผู้ชายที่ ไม่อยากได้กลิ่นหนักๆหรือกลิ่นที่เปรี้ยว นะครับหรือกลิ่นที่ดูแบบดูเป็นน้ำเกินไปดูเขียวเกินไปอะไรขนาดนั้นอะตัวนี้เป็นกลิ่นที่ ใช้ง่ายนะครับผมก็แนะนำตัวนี้นะแล้วก็ เป็นน้ำหอมซึ่ง เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะเนาะที่แบบ ก็เทียบเท่ากับคุณภาพก็เทียบเท่ากับน้ำหอมฝรั่งเศสน้ำหอมพวกยุโรปหรือน้ำหอมแบบทางอเมริกาทั่วไปเลยนะครับตัวนี้ แล้วก็กลิ่นเนี่ย เขาจะเป็นกลิ่นที่มีความสงบนะแบรนด์นี้นะเท่าที่ผมเคยลองกลิ่นนะกลิ่นเขาจะไม่ได้แบบแหลมพุ่งอะไรไปขนาดนั้นนะครับ ก็แนะนำแล้วกันนะครับ ใครที่อยากได้น้ำหอมแบบใช้ง่ายสะอาดสะอาดก็ลองกลิ่นนี้นะ แล้วก็ราคาเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับเท่าไหร่น่าจะประมาณ2อยู่ในช่วงแบบ 2-3 พันอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ตามห้างทั่วไปก็มีขายนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้ นะครับผมสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ